รู้หรือไม่ พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญไม่ได้มีแค่เราประเทศเดียว พระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์ซึ่งกระทำสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยโน่น โดยได้รับมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งชาวฮินดูถือว่าวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถทำนายความอุดมสมบูรณ์ของบ้านเมืองได้ ในประเทศกัมพูชาตามพงศาวดาร นักโบราณคดีได้ระบุว่าพระราชพิธีจรดพระนังคัลนั้น ได้ถูกพระราชากัมพูชาประกอบเป็นพิธี โดยพวกเขาได้ค้นพบรูปปั้นหลายรูปที่แสดงถึงสถานะของพระราชพิธีจรดพระนังคัลในสมัยนั้น ปัจจุบันพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญเป็นพระราชพิธีที่จะจัดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร และยังเป็นเทศกาลท้องถิ่นของประเทศศรีลังกาอีกด้วย ส่วนความสำคัญของวันพืชมงคลของไทยเรานั้น จัดขึ้นมาเพื่อเป็นสิริมงคลแด่พืชพันธุ์ธัญญาหาร และบำรุงขวัญเกษตรกร ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นการเตือนให้ประชาชน เริ่มเพาะปลูกข้าวและพืชไร่ อันเป็นธัญญาหารหลักที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของชาวไทยนั่นเอง